ในเมื่อมีคนถามมานะคะว่า ตอนนี้ชีวิตโปรแกรมเมอร์เป็นไงบ้าง เราห่วงเรื่อง HR ไหมเราบอกว่า HR ไม่เอาห่วงเลยค่ะ เพราะว่า HR มันไม่ได้เรื่องเลย มันเวลา มันก็โม้ไปว่ามันรวยนะคะ จริงแล้วมันสร้างภาพค่ะ เพราะ HR จริงๆแล้วเนี่ย รู้จักด้วยเพื่อนพวกนี้ขนาด 7C นะ ลูกชายเนี่ย เป็นคนสร้างขึ้นมาเลยนะคะ มันยังขโมยไปเลยนะคะ เพื่อนเนี่ยขโมยรถเป็น 500-600 คันเลยค่ะ หรือว่าจะถามพูดมาว่าตอนนี้โปรแกรมเมอร์เนี่ยเงินเดือนคุณอยู่ที่ไหนแล้วเด็กแรกจบนี่น่าจะอยู่สัก 80,000 นะคะ ถ้าเป็นอินเตอร์น่าจะได้แล้ว 45,000 เนี่ยน่าจะได้ 55,000 65,000 ได้ละ ถ้าภาคภาษาไทยนะคะ ทำงานสัก10ปีก็น่าจะได้สัก 150,000 up แล้ว ตอนนี้กดราคาค่าตัวมากเลย คือมันจะจ้างแต่ตัวเองนะคะ คือมันขี้งกเงินมากเลย มันไม่ใช่นายทุนแท้ๆค่ะ อย่างนี้เขาไม่เรียกทุนนิยมค่ะ เขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์ คือมีแต่ตัวเองแล้วก็รวยเท่ากัน เห็นคนรวยกว่าไม่ได้ปล้นเอา นี่เขาผิดกฎหมายนะคะ เขาไม่เข้าใจประเทศในระบอบทุนนิยมและ ประชาธิปไตยเท่าใดนัก เราก็เลยต้องมาเฉลยว่า ถ้าคนในชาติเนี่ย คนหนึ่งเป็นออรี่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ออร่ามากกว่าใครนะคะ อย่างเราเนี่ยหมาแมวเนี่ยยังเป็นญาติเลย ยังเป็นญาติกันได้เพราะออร่าเช่นนี้เลย นะคะ เรียกว่าตาเนี่ยประกายเพชรเลย ลูกชายเนี่ยบอกว่า โอ้โหเนี่ย คมอย่างกับแมวเนี่ย ลูกสาวเนี่ยตาเป็น obsidian cat eye เลยนะคะ เวลาใส่โบนี่น่ารักมากถ่ายรูปไว้ คือมีลูกแต่ประถมแล้วค่ะ แล้วก็มาตอนมัธยมมีลูกอยู่ที่เด็กอ่อนพญาไทด้วย เราก็ไม่อยากคิดอะไรมาก ก็คิดว่า โอ้สงสัยว่าความที่มันกดค่าตัวแพงมากมากเลยนะคะ เราก็คิดแล้วตอนนั้นสามีเนี่ย ตอนเรียนพิเศษด้วยกันก็คิดได้ว่าควรจะมีลูกแล้วทำอะไรกันดีก็อ่านหนังสือค่ะ ก็เลยสอบ Entrance ติดตั้งแต่ม.1 ก็เลยสอบ Postdoc เลยเริ่มเรียน Entrance ติดเนี่ย Entrance ด้วยคะแนนเต็มด้วยเขาก็เลยให้เรียน Postdoc ให้จบในไทยไป ก็เรียนจบหลายภาควิชามากเลย ก็เลยว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ แล้วย้อนกลับมาเรียนมัธยมปลาย มัธยมต้น มัธยมปลายใหม่อีก แล้วก็ มัธยมปลายก็มีลูก นามสกุลเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ DNA เดียวกันเลย ก็เลย คาดว่า คือก็ไม่มีอะไร ลูกก็น่ารักหน้าตาดี เพราะว่าสามีหน้าตาดี แต่มีบางคน เอ๊ะ แปลกๆนะคะ ชอบเล่นเป็นสามีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็ เราเพิ่งเข้าใจว่าโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ย เงินเดือนมันน้อยไปสำหรับนักวิทยาศาสตร์เฉยๆเนี่ยไม่ค่อยมีงานทำแล้วไม่เก่งโปรแกรมเมอร์ นะคะ อย่างไอน์สไตน์เนี่ยเห็นเขาบอกว่า ทำงานอยู่ฟลอริดาเนี่ยนะคะ ได้เงินเป็นโคนเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจไอน์สไตน์เป็นคนยิวนะคะ ไม่น่าจะใช่คนสวีเดนหรือว่า คนสแกนดิเนเวียนแต่เช่นใด ก็ปรากฏว่า โคนที่เขาบอกว่า โคนเนี่ยพันกว่าโคนต่อ1ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ไม่รู้เขาทำอะไรนะคะ อยู่แถวฟลอริดา เราก็ยังไม่เคยไป เขาบอกว่ามี Busch Garden ด้วย เราก็เลยไม่รู้เหมือนกัน ด้วยความพาซื่อนะคะ แต่อันเนี้ยมีคนเคยบอกว่ามีเพื่อนเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อนเนี่ยค่ะ ที่เรียนที่เยอรมันด้วยกันเนี่ย เขาเป็นผู้บริหารแบงค์เลยนะคะ แบงค์ใหญ่ แล้วบอกเหรอคะ แล้วมีคนไทยบอกว่าตอนนี้มันเป็นเล่นหนังเอ็กแล้วค่ะ เราก็เลยไปดูว่าหนังเอ็กเรื่องอะไร เขาเลยบอกให้ไปเลือกดู อ๋อ หน้าตาพระเอกก็ต้องเป็นมันแน่นอน ก็เราก็ไปเลือกดู อ๋อ มันเป็นหนังไพเรตค่ะ มันเป็น parody ทะลึ่งลามกมากเลย ไม่น่าเชื่อ แทบไม่เชื่อสายตาเลยนะคะ แล้วเป็นมาแน่เลย คือมันเสกอาจจะแก่แล้วศัลยกรรมใหม่ที แล้วก็เราก็ไปดู ตกใจ ทีนี้ก็ซื้อเขาซื้อ3แถม1ไงฮะ ก็เลยซื้ออีกอันมาด้วย เลยเจอเพื่อนสมัยเซนต์จอห์นยิ่งตกใจใหญ่ อุ้ยนึกว่าเป็นบุญนะเนี่ย เขาว่าคนไทยนี่ปากเป็นมงคลนะคะ เขาบอกว่าสามีเราเนี่ย ตั้งแต่ประถมที่หายตัวไปบอกว่าอย่าไปแต่งงานกับคนอื่นนะ อย่าหย่า เพราะว่าเลือดกรุ๊ปเดียวกันไปมีกับคนอื่นเนี่ย เลือดกรุ๊ปอื่นเนี่ยเขาไม่ให้แต่งค่ะ นายทะเบียนเนี่ยบอกเซโนเลยบอกอย่าไปแต่งไม่งั้นมีลูกไม่ได้มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินทรัพย์สมบัติกันทีหลัง ก็เขามีข่าวว่ามีคนหน้าเหมือนสามีนะคะ ไปเปิดร้านเกะให้พวกมัน พวกมันเนี่ยเล่นหนังเอ็กยุโรปกันค่ะ หน้าตาทำศัลยกรรมมาทำจมูกสะโด่งเลย เขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่งนะคะ ท่าเนี้ย ท่าหนังเอ็กเนี่ยนะคะ มีอยู่ท่าเดียวของมันเนี่ย ถ้าเน้นหน้าสวย หน้าสวยปากสวยเนี่ย ต่อคน1ชั่วโมงหรือ$1ค่าตัวต่ำมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า มันจะกล้าเอาหน้าตาสามีเราเนี่ยไปบอกว่าไปให้ทุนเปิดร้านคาราโอเกะแถวลาดพร้าวซอย1ร้านปรินเซสด้วย ซึ่งฟังแล้วตกใจถึงตระหนกตกใจ ซึ่ง เราก็เรียนหนังสือกันมา 20-30 ปี เรียนอยู่ด้วยกัน คือเรียนหลายภาควิชาอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะมาเข้าที่อื่นอะไรเงี้ย เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าเราจบที่ไหนมาบ้าง ถูกไหมคะ แล้วพ่อเขาก็อุปการะ พ่อสามีเนี่ยคนเดียวกันเลย เลยเป็นญาติกันด้วย เลยกลุ่มเดียวกัน ก็เลยไม่คิดอะไรค่ะ น่าจะเป็นแม่นักการเมืองสมัยนี้อยู่นะคะ เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกับว่า เขามีปัญหาทางด้านจิตใจหรือว่าทางด้านสังคมว่ายอมรับแม่ตัวเองไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าต้นตระกูลเขาน่าจะเป็นพวกเอลี่อะค่ะ แล้วเป็นชื่อเอลี่อะไรเงี้ย หญิงแย้อาจจะคงรับไม่ได้ทมจิชงเลยปิดไว้โดยนักเรียนมีเยอะมีหลายชื่อก็เลยบอกว่ารายชื่อนักเรียนเตรียมมาดูว่าคนไหนประสบความสำเร็จก็แจ้งเกิดเอาอะไรเงี้ยค่ะปิดบทไว้ว่าเป็นลูกคนนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะหน้าฝรั่งหน้าอะไรก็ทำศัลยกรรมไปตกแต่งตัดต่อยีนไปเนี่ยค่ะตามสไตล์มันเราก็ไม่รู้ก็ ฟังหูไว้หูนะคะว่าคนสมัยนี้มันโกหกเก่งค่ะให้หมื่นมันจะมาล่อเอาเป็นหลัก Triple X เอาจากประเทศไทย อย่าไปเชื่อนะคะ10,000ของมันเนี่ย เศษกระดาษดีๆเลยค่ะ จะเอาอะไรมาแลกค่ะสวัสดีค่ะ